สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพลอยในช่องพลอยว่างเช่นเคยนะคะ วันนี้พลอยก็ จะพาไปเที่ยวข้างนอก ไปไหนดีนะ ไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้ก็พาเพื่อนไปด้วยนะคะ เพื่อนชื่อเพชรค่ะ ไปกันเลย
ก็คงเข้าตรงนี้แหละเนาะ
อืม ที่มึงเลยอ่ะ
A few moments later.
วันนี้พบกับพลอยในช่องพลอยว่างอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนทายสิ เราอยู่ที่ Motor Expo สองพันยี่สิบ นะคะเซตตื่นเต้นอย่างนี้ก็แน่นอนว่า มาครั้งแรกในชีวิต วันนี้ก็เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องใส่แมสคนเยอะมากเธอ ฉันมาตอน สิบเอ็ดโมงกว่าคือคนเยอะมากแม่ ในงานนี้ก็จะมี อืม ผิดงานแล้ว ไปผิดโซนแล้ว เลย งานนี้ก็จะมีพวกรถสปอร์ต แล้วก็แบรนด์ต่างๆของรถนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูทุกคน ดิฉันตื่นเต้นมาก ถึงแม้ว่าจะมาแบบไม่มีเงินซื้ออะไรก็เถอะ
เออแล้วก็ผู้หญิงเขาก็ไม่โทรมาบอกไว้ก่อน
อะไรล่ะคะ ถ้าระหว่าง ถ้าระหว่างรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้ก็ จะเลือกมอเตอร์ไซค์ เพราะว่า เราอยู่ในเมืองเนาะ เราต้องการความสะดวก เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวดำ ไม่ค่อยกลัวฝุ่นควันเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธคาวาซากินะคะ ชื่อเขาญี่ปุ่นญี่ปุ่นขนาดนี้แน่นอนว่ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ สไตล์รถเขาก็จะบึกบึกถึกทึนนะคะสำหรับชายฉกรรจ์นะคะ หรือว่าสาวเท่ สำหรับพลอยพลอยขี่แล้วนะ แต่พลอยอะขับรถไม่ไหวพลอยลองตัว แซด สามร้อยมาแล้วอะไปดูกันดีกว่าวันนี้พลอยลองรถอะไรมาบ้าง
คุณพี่คะ หนูขอขึ้นรถหน่อยได้ไหม ฉันสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กับแซดพัน ดูขา ห่างกันประมาณหนึ่งศอก มาดูคันนี้กันค่ะ ไทอัม เป็นแบบวินเทจ วินเทจแบบ วินเทจมอเตอร์ไซค์อะ ลองดูว่าจะเข้ากับหนูไหม เวลาขี่มันต้องหมอบปะ <laughs> มาดูแบบตรงเนี้ย สวยพอจะเป็นพริตตี้ได้ไหมคะ
เท่ <laughs> สมัครเลย
มาคันนี้กันค่ะ ดูซิว่าคันไหนจะเหมาะกับหนูที่สุด คันนี้เวสป้าใช่ไหม เป็นไง
เท่เท่
ขี่ไปเรียนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สยามวอเตอร์คราฟโชว์รูมนะคะ เขาก็อยากขึ้นเรือเนาะอยากซื้อไปเผื่อแบบ ไปเรียนน้ำท่วมถนนแบบแจ้งวัฒนะอะไรงี้ คันนี้แหละสีเหลือง ใช่อะคะ
ปีนขึ้นไปได้ไหมครับ
คันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ซิโก้ อาร์ เอ็กซ์ ที
อาร์ ที เอ็กซ์ สี่
อาร์ เอ็กซ์ ที สามร้อย
เออเผื่อน้ำท่วมงี้เนาะ
อืม เฮ้ยมาเจอที่แล้ว
เดี๋ยวต่อไปพลอยจะพาไปขึ้นรถสปอร์ตกันเป็นรถในฝันเหมือนกันเธอฉันไม่เคยขึ้นรถสปอร์ตนะชีวิตเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาไปนั่ง จะมี
มาเจอสิ
โชว์รูมไหนใจดีให้เราขึ้นไปไหมนะไปดูกันดีกว่า
A few moments later.
นี่คืออะไรอ่ะ
หึ เป็นไฟท้าย
สิ่งที่พลอยเจอนะคะ มันคือ Ferrari Challenge เป็นเกมอะ เหมือนคล้ายๆเกมหยอดเหรียญ Racing ที่ห้างอะค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากไปเลยค่ะลงทะเบียนเล่นกันดีกว่า หนูเอง
อันนี้ลงแล้วอย่าเพิ่งกด submit นะคะ
ค่ะ
password ตั้งใหม่ได้เลยค่ะ
ก็จับเวลาเหมือนเดิมครับแต่ว่าถ้าทำเวลาดีกว่าเดิมเราก็จะ record เวลา
ก็เชิญนั่งได้เลยครับผม ปรับเบาะอยู่ตรงด้านล่างระหว่างขาครับผมเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วก็ ปรับไปด้านหน้าครับผมตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้
น้องก็เดี๋ยวเข้ามาครับ ต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับ
โอ้โหเละเทะมาก
ถอยถอย
หมดเวลายังคะพี่
ครบห้านาทีแล้วครับผม เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรบกวนเซ็นตรงนี้ให้ผมหน่อยนะครับตรงชื่อครับผม แล้วก็กลับมาเล่นได้อีกสี่ครั้งนะครับถ้ากลับมาก็คือมาเล่นเครื่องเดิมนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ มั่วมาก ขี่รถยนต์ไม่ไหวรถอะไรก็ไม่ได้กลับไปขี่จักรยานนะคะ ตอนทางโค้งอ่ะไม่รอดเลยอ่ะเธอเพราะว่า ฉันขี่ไม่เป็นใช่ไหมแล้วแบบถ้ามันเร่งมากอ่ะก็คือมันก็จะหลุดโค้งไปเลยแต่ถ้ามันเบรกมันก็จะอยู่อยู่ตรงโค้งอย่างเดียวฉันก็เลยเหยียบสองอันเลยเหยียบทั้งเบรกเหยียบทั้งคันเร่งไปเลยจบ แล้วก็ไม่ไปถึงเส้นชัยค่ะ หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วไม่ได้ยืนอยู่เส้นชัยนะคะยืนอยู่ตรงนี้ หมดเวลา
Themselves. The status quo. They are the doers and the redoers. Their fight is for an idea. We believe in their power and their passion. Everything. The world. Themselves. The status quo. They are the doers and the redoers. Their fight is for an idea. We believe in their power.
A few moments later.
มาเรามาจะมาทำความฝันให้เป็นจริง คันนี้ก็คือ Ford Mustang นะทุกคนเรามีความฝันว่าเราอยากมีรถสปอร์ตใช่ไหมวันเนี้ยได้นั่งแล้วนะทุกคนถึงจะไม่ได้ซื้อเอง ดูข้างในนะ นี่แต่เธอมานั่งได้สี่ที่ว่ะ เป็นสปอร์ตที่นั่งได้สี่ เออ ไปอยากกลับแล้ว สบายใจนอนได้ตาหลับ
แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เราจะมาพาทุกคนหาบัตรฟรีเข้า Motor Expo ค่ะหยิบมือถือขึ้นมาค่ะ แล้วก็โหลดแอป Motor Expo เดี๋ยวพลอยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะ คุณสามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ พอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เข้าไปที่แอปค่ะ แล้วก็เลื่อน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 ลงมาเจอคำว่า Ticket Free หรือว่าตั๋วฟรีค่ะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็จะพบกับการให้ลงทะเบียน Register เข้าแอปใช่ไหมคะ สามารถใช้ได้ทั้ง Google Account ค่ะ แล้วก็ Apple ไอ ดี แล้วก็ Facebook ค่ะ ตามความสะดวกเลยนะคะ พอเข้าไปแล้วปุ๊บเขาก็จะหมุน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 แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code แล้วค่ะ เป็น ticket ฟรีค่ะ สามารถใช้ตั๋วนี้เข้างานได้ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท อย่าลืมนะคะ ก่อนไปโหลดแอป Motor Expo ก่อนนะคะ บ๊ายบาย